รู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าเขาไม่เคยออกรายการคู่กันเลย
ก็
พี่เจหายใจลึกๆหายใจลึกเจมึงต้องอยู่ข้างกูนะมันมีอะไรที่มันบังคับเราที่แบบเราไม่ค่อยอยากทำบ้างปะ
พีเจมองกล้อง
ไม่มีเลยครับแล้วพี่ก็ยังเพิ่ง16อยู่แต่ต้องเป็นแบบช่วยแม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเออเท่
ตอนแรกอยาก tag team กับน้องนะแต่ดูไม่น่าใช่
ดูลักษณะ
วันนี้เราอยู่คนเดียวค่ะเราไม่มีพวก
ใช่เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแขกรับเชิญของเราเขาอย่างนี้มันเข้าอย่างนี้อยู่แล้ว
สวัสดี เอาเข้างี้เลยเหรอ
ได้เกียรติมากค่ะที่ได้น้องเจเลอร์กับน้องพีเจมาออก
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ตบมือตบมือขอให้ดูหน้าค่ะ
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันคล้ายกันมากเหมือนกันนะ
แต่ตอนนี้ที่คล้ายที่สุดคืออะไรรู้ป่ะลักษณะการนั่งอะดูเป๊ะเลยเหมือนเป๊ะเลย
ฉันว่าเสียงด้วย ฉันว่าเสียงยิ้มอะไรอ่ะยิ้มอะไรอ่ะ
มาที่ชื่อก่อนทำไมต้องเป็นตัวย่ออ่ะแบบเจเจแบบพีเจอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่บอกว่าเหมือนตั้งชื่อตามตัวย่อของชื่อพ่อของกับชื่อแม่อะไรเงี้ยก็คือ PJ มาจากชื่อจริงพ่อชื่อจริงแม่ JJ มาจากชื่อเล่นพ่อชื่อเล่นแม่
โอ้ยห่างกันกี่ปี
7 ปีครับ
เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะกว่าเราสองคนอีกนะพี่คริส
แต่ว่าสนิทกันไหม
ตอนพีเจ ก็สนิทแต่ว่าคือผมว่าพอตอนที่พีเจเกิดอะผมก็จะประมาณแบบป.2 แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบมันเหมือนแบบกึ่งกึ่งเป็นพี่แล้วก็กึ่งกึ่งผู้ปกครองอะไรเงี้ยเข้าใจว่า feeling อะ feeling แบบ
เราต้องดูเข้าใจเพราะเราโตกว่าเยอะมากที่บ้านมีพี่น้องกันกี่คนแค่นี้ใช่ป่ะสอง
มีสองคน
สองคนครับ
ชายชาย
ใช่ใช่
แค่นั้นอย่างหญิงหญิงที่บ้านอ่ะแต่ก่อนนะตอนเด็กๆอ่ะห่างกัน5 ปีก็จะมีช่วงห่างนิดนึงแต่ไอช่วงที่ก่อนที่มันที่พี่คริสจะแบบ12 13แล้วคิดว่าตัวเองโตมากอ่ะพี่คริสก็ยังเล่นกับน้องเราก็จะเล่นสร้างบ้านหรือพี่คริสก็จะใช้ให้มันเป็นแบบคนขายของเธอต้องเป็นคนขายของฉันจะเป็นคนซื้อฉันจะแต่งตัวสวยเลย
ยอมนะเพราะรู้สึกว่าตอนนั้นแบบสนุกดีกูเป็นตัวตามได้กูชอบ
ผู้ชายเขาเล่นอะไรกันอ่ะ
หมากเก็บค่ะสรุป
เล่นปะมีเล่นปะ
ไม่เล่นอ่ะไม่น่าเล่นอ่ะคือบ้านที่ผมอยู่เมื่อก่อนอ่ะมันจะอยู่ในหมู่บ้านใหญ่มันก็จะมีแบบว่าแก๊งในหมู่บ้านที่แบบว่าส่วนใหญ่แล้วผมก็จะไป hang out ด้วยอะไรเงี้ยตอนนั้นพีเจมันยังเด็กมันเลยไม่ได้ตามออกมาด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันแต่ว่าเวลากลับมาบ้านก็แบบเจอกันคุยกันปกติ
แล้วตอนเด็กๆอ่ะเคยเห็นพี่เจแบบเอ้ยออกไปเล่นแบบเท่แบบอยากออกไปบ้างเคยตามเขาไปไหมเคยขอตามเขาไปไหม
ไม่เคย
เอาอีก
เหมือนเจเขาเข้าวงการก่อนไม่คริสแล้วเขาก็เลยต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพคนนี้เขาเลยอยู่ที่เชียงใหม่คนเดียวไงมันก็เลยอาจจะมีความที่แบบว่าไม่ได้เจอกันจังหวะนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อเอออาจจะใช่
พีเจมีอะไรจะพูดไหมตอนนี้รู้สึกเหมือนมีผู้ปกครองนั่งข้างๆมั้ยหรือยังไง
ไม่มีไม่มี
ด้วยความที่เราห่างกันเยอะอะบางทีพี่ชายมันก็จะมีความเป็นแบบนอกจากพี่ชายเป็นผู้ปกครองมันมีอะไรที่มันบังคับเราที่แบบเราไม่ค่อยอยากทำบ้างปะ
ไม่มีเลยครับ
แกยอมทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่มีจริงเพราะว่าผมก็ไม่เป็นคนว่าเอ้ยพีเจทำอันนั้นพีเจทำอันนี้อะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่งกับชีวิตพีเจมากเท่าไหร่เราจะรอจังหวะที่แบบถ้าน้องมาถามเราหรือว่าน้องสงสัยอะไรเงี้ยเราก็จะให้คำแนะนำแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมก็จะไม่ค่อยใช้สายที่แบบว่า force หรือว่าแบบบังคับ
แล้วมีอะไรแนะนำที่รู้สึกว่าไม่ work บ้าง
มันพยายามหาคน
มาด้วย
rebel เป็นเพื่อน
เจมึงต้องอยู่ข้างกูนะอย่างเช่นแบบเหมือนบางทีมันแนะนำมาแล้วก็โอ้โหมันคนละ gen เว้ยแกอย่างเงี้ยมีปะ
ยังไม่ ไม่มีเพราะว่าที่พี่เจแนะนำมาหรือว่าการใช้ชีวิตก็ทำตามได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นเด็กดีพลอยเขาจะว่าเขาเป็นน้องที่ดีมันไม่เหมือนใครบางคนที่นั่งอยู่ตรงนี้คือพูดอะไรก็ไม่ฟังมันเป็นเบอร์เป็นอะไรอ่ะเนี่ยพี่เจเห็นปะอันนี้คือน้องที่ไม่ดีอันนี้คือน้องที่ดี
รู้จักไหมเจลอยพอยเลอร์รู้จักไหมกูก็พี่มือเหมือนกันโห
เจลอยพอยเลอร์
ปัญหาอะไรอะที่โรงเรียนอะ
ปัญหาลับปัญหาลับ
มันเป็นไงเป็นสายตี
ไม่ตีไม่ตีครับก็เที่ยวปกติอะไรเงี้ย
แฟนกี่คนครับมีแฟนกี่คนตอนนี้
มีคนเดียวมีคนเดียว
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หญิง
เฮ้ย ฝนโยนไปก่อนเราโยนไปก่อนเผื่อได้อะไรเผื่อได้อะไร ผู้หญิงผู้ชายนะลูก
ผู้หญิงครับผม
เห็นปะล่ะอย่าไปสนใจนะพี่ฝนเป็นบ้า
พีเจในวงการเราจะเจอคนหลายแบบแต่คนแบบอีฝนนะมีคนเดียวนิสัยไม่ดีเข้าใจพอพี่ชายเรามากรุงเทพอะแล้วก็อยู่ดีก็เปี้ยงป้างดังสุดๆอย่างเงี้ยแล้วน้องอยู่บ้านแบบ9 ขวบ10 ขวบเงี้ยดูพี่ชายแล้วเป็นแบบรู้สึกยังไง
ก็ภูมิใจ เพราะว่าเหมือนตอนนั้นบ้านก็มีปัญหาแล้วพี่ก็ยังเพิ่ง16อยู่แต่ต้องเป็นแบบช่วยแม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเออเท่
อันนี้แหละ ฟุตนี้แหละกูได้แล้ว
จบรายการเลยได้ไหมพอแล้วยากมากกว่ากูจะได้อะไรออกมา
พี่ภูมิใจในตัวน้องมากที่น้องพูดออกมาเมื่อกี้นี้
พีเจ พีเจพี่ขอบคุณมาก
ธรรมดาแล้วว่าจะอยู่เชียงใหม่ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพอันนี้ก็คือขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
ขึ้นมาเรียน
เฮ้ยมันต้องลงวะจากเชียงใหม่ลงมากรุงเทพก่อน
ลงเหรอเออใช่ต้องลงขึ้นเชียงใหม่ลงกรุงเทพ
แล้วตอนนี้พีเจทำอะไรอยู่ครับ
ก็เรียนแล้วก็มีเล่นซีรีส์บ้างครับ
พี่ชายมีอะไรสอนไหมตอนเล่นซีรีส์แบบว่าปรึกษาพี่ชายปะ
ไม่มีเลย
ไม่มี
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็คือ ตอนที่น้องเล่นอ่ะเราก็บอกน้องแล้วว่าเอ้ยถ้าสมมติว่ามีหรือว่าอยากให้ช่วยอะไรเรื่องบทอ่ะบอกนะ
เขาเล่นเก่งมากนะทำไมไม่ปรึกเขาเลยอ่ะ
ไม่ทักไม่เคยทักมาเลย
ศูนย์เลยศูนย์เลยเหรอ
ศูนย์ศูนย์เลย
ยังไม่ยากเพราะว่าบทยังไม่เด่นมากก็เลยแบบยังไม่ได้ท้าทายอะไรขนาดนั้นก็เลยยังไม่ได้ท้า
ต้องแบบไม่ต้องถึงมือเขา
เล่น Good Doctor ครับ
อ๋อกูด็อกเตอร์มีแพทด้วยป่ะ
ซึ่งคุณแพชยานิชเขาก็รีวิวมาบอกว่าเอ้ยน้องได้นะทรงดีทรงดี
ได้ป่ะ
มีเพื่อนพี่อยู่ในกองไงคนนี้ก็อยู่กรุงเทพคนนี้ก็อยู่กรุงเทพแล้วพ่อแม่อยู่เชียงใหม่เขาบินมาเช็คลูกๆสุดหล่อของเขาทั้งสองคนบ่อยแค่ไหน
เขามาเซอร์ไพรส์ไหมเอางี้
พ่อกับแม่มาบ่อยมาก
แบบลักษณะเหมือนมากเกินไป
จังหวะมากอะคือปากมันสั่นเหมือนกัน
บ่อยมาก
มากแค่ไหนคืออาทิตย์ละ1 ครั้ง
ส่วนใหญ่แล้วแบบเขาจะมาแบบ2 วีคครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งหนึ่งก็จะอยู่แบบอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าเขาจะพักแถวๆคอนโดพีเจกันผมก็จะแบบเจอบ้างไม่เจอบ้างอะไรเงี้ยถ้าว่างก็เจอ
จริงๆตอนนี้เจเลอร์ทำบ้านอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จก็บอกน้องแล้วว่าก็มานอนได้เลย
อยากไปนอนบ้านเขาปะ
ไปไปอยากไป
ไปนอนเฉยๆแต่ไม่อยู่ยาวใช่ไหมอยากมีที่ของตัวเองหรืออยากอยู่กับเขา
ถ้าตอนนี้ก็อยากอยู่กับพี่ก่อนเลย
เห็นไหมล่ะ
พลอยเป็นคนสร้างบ้านใหญ่มากเลยพี่ก็ทำห้องนอนไว้ให้หนูด้วยมาอยู่ด้วยกัน
อ๋อเออ ขอบคุณนะพี่คริสตอนแรกอยาก tag team กับน้องนะแต่ดูไม่น่าใช่
วันนี้เราอยู่คนเดียวค่ะเราไม่มีพวก
ใช่เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
ลักษณะเขาเป็นคนดีไม่เหมือนแกค่ะเราเป็นห่วงเขาไหมอ่ะงั้นนะ
ก็ห่วงเรื่องพอย้ายเรามากรุงเทพนี่แหละเรามีประสบการณ์เนาะตอนที่แบบเราเริ่มมาทำงานแล้วก็มาเรียนที่นี่เราก็รู้สึกว่าแบบมันก็มีอะไรหลายอย่างที่แบบเราเจอนะตอนนั้นเราก็เลยเป็นห่วงน้องว่าน้องจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
คือมีห่วงบ้างแหละเพราะว่าห่างกันเยอะด้วยแล้วก็แค่กลัวว่าน้องอาจจะไม่ทันเพื่อนหรือเปล่าหรือไม่ทันใครหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเรื่องจริงคือ
ไม่ทัน
พีเจ น้องมีอะไรที่ไม่เคยบอกพี่เจไหมพี่เจมีอะไรที่ไม่เคยบอกพีเจไหม
ถ้าตอนเด็กๆอาจจะไม่ได้สนิทมากแต่ตอนนี้ถ้าเกิดแบบสมมติมีปัญหาอะไรหรือว่าคิดอะไรไม่ออกก็จะเป็นช้อยแรกที่แบบโทรหาอะไร
เขามาเลยไหมหรือว่าเขาไม่มา
เขาไม่มาแต่ว่าเขาก็ให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยครับก็ทำให้สบายใจขึ้น
เข้าใจนะเพราะว่าช่วงจังหวะของน้องอะที่เขายังไม่สนิทกันตอนแรกๆเราก็ยังไม่สนิทกันพี่คริสเราเพิ่งมาสนิทกันตอนที่พี่คริสกลับมาเมืองไทยแล้วพออยู่เมืองไทยอะพร้อมกันอยู่ที่เดียวกันมันเลยเริ่มสนิทอันนี้อยู่ใน process ตอนช่วงนี้อยู่พอมันอยู่พร้อมกันแล้วมันไปเที่ยวด้วยกัน
แต่พี่ดีเจพอรู้ว่ามาอยู่ก็ชวนไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ย
เราได้ออกบ้างไหมไปกับพี่เขาบ้างไหม
ไปอยู่รอบเดียว
เฮ้ย
บอกว่าไม่ไหวพี่
ทำไมอ่ะเราไม่อยากอยู่กับพี่หรือยังไง
ไม่เวลามันไม่ตรงกันอะไรอ่ะ
คือเข้าใจป่ะว่าตอนเช้าผมจะทำงานถ้ามันว่างอ่ะมันก็จะว่างตอนคืนที่แบบเราออกไปเจอไป hang out กันอะไรเงี้ยซึ่งบางที่ที่มันไปอ่ะน้องยังอายุไม่ถึงอะไรเงี้ยก็เลยรอว่าเนี่ยสิ้นปีเนี่ยถึงละ20ผมว่าเดี๋ยวพอหลังจากที่ PJ อายุถึงแล้วอะไรเงี้ยมันก็คงมีเวลาที่แบบ hang out กันมากขึ้นแล้วก็อย่างตัวผมอ่ะผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมเข้ามากรุงเทพแล้วตอนนั้นเข้ามาคนเดียวแล้วก็ได้เจอพี่ๆพี่พลอยพี่คริสหรือว่าพี่ๆที่ hang out ด้วยกันนะผมก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ PJ ได้รู้จักคนเหล่านั้นเหมือนกันแล้วก็จะได้เรียนรู้อะไรสักอย่างจากเขาอะไรสมมติว่า PJ มีอะไร PJ ปรึกษาผมใช่ไหมครับแต่ว่าคือถ้าเวลาผมมีอะไรอ่ะผมก็จะโทรละพี่พิษหรือว่าแบบโทรหาคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยมันก็จะได้คำปรึกษาที่มันดีกว่า
ก็คืออยากให้น้องเจอคนดีๆเจอคนที่แบบว่าอยู่ใน
ใช่
circle เราด้วยอะไรอย่างนี้
ฝากผลงานดีกว่าฝากผลงานพี่เจฝากผลงานก่อนได้ไหม
ก็
พี่เจหายใจลึกๆหายใจ
พี่ เจมองกล้อง
แม่จะฝากแต่ว่ายังถ่ายไม่จบเลยอะ
ลึกๆ
ได้
สองเรื่องนะครับไม่ใช่เรื่องเดียวนะครับ
โอ้โหกูยังไม่มีสักเรื่องเลย
ให้มันรู้มีสองเรื่องค่ะบินเช้าเย็นกลับเชียงใหม่
ก็ฝากซีรีส์นะครับ Good Doctor ฉายประมาณปีหน้าครับแล้วก็ซีรีส์ Homeroom ครับผม
พี่เจเลอร์ค่ะผลงานเยอะแยะไปหมด
ตอนธันวาจะมีซีรีส์ที่กับทาง Netflix ครับ Analog Squad
แล้วก็อาชีพใหม่เขาคือเขาไม่ได้เป็นแค่นักแสดงอย่างเดียวเขาเป็นอะไรเอ่ย
ตอนนี้มีบริษัทของตัวเองด้วยครับชื่อ Cloud Entertainment ครับผมก็ทำกับต้าเหนิงเราทำได้ทุกอย่างเลยครับ Branding Production Music Marketing ทั้ง Music แล้ว Advertising ด้วย
ว้าว
ไม่อยู่ดีกว่าให้น้องดูแลเขาบอกว่าไม่รับครับเพราะว่าแก่เหลือเกินคุณพลอย
เซ็นสัญญาแล้วเหรอ
เราไม่ได้อยู่ครับผมก็ไม่ได้ชวนน้องด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าอยากให้น้องไปแบบเจอของน้องดีกว่า
เติบโต ให้เขาลองของเขาก่อน
เพราะว่าแบบถ้าสมมติว่ามาอยู่กับผมเลยผมก็คง spoil สุดๆอะ
พีเจดังแล้วอย่าลืมพวกพี่นะ
พี่เจไหว้ก่อนเลยดังแล้วอย่าลืมพี่นะ
พีเจ นี่ชื่ออะไร
พี่คริสครับพี่พลอยพี่พลอย
หอวังพลอยหอวังแค่นางก็บอกว่าเป็นเพื่อนกับพลอยหอวัง
เพื่อนเลยเหรอ
เพื่อนเลยเพื่อนเลยเพื่อนเลยป้าแก่สุดๆพลอยไม่เคยเห็นแบบเจเลอร์กับน้องอยู่ด้วยกันขนาดนี้แล้วไม่คิดว่าจะเรียบร้อยกันขนาดนี้ด้วยอ่ะคือแต่พลอยเชื่อว่าจริงๆแล้วแอบซ่อนความแบบซ่าอยู่เดี๋ยวรออีกสักนิดแล้วมาสัมภาษณ์ใหม่เพราะว่า
เพื่อนพีเจเพื่อน
attitude อาจจะเปลี่ยน
แต่คนนี้ดูแสบนะฉันว่าเธอแพ้นะ
อันนี้ขอเป็นแมตช์แรกที่มาคุยกันเดี๋ยวขออีกสักแบบอีกสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาคุยอีกทีหนึ่ง
อีก 5 ปีกลับมาคุยกันใหม่
5 ปีเลยเหรอมึงรายการเราถึง5เลยเหรอเราอย่างนี้แล้วนะ
เออหลังซีรีส์ออก เออ
คือเราอย่างนี้แล้วนะ
พลอยเกินไป Please sit down ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ
อ๋อเห รอ
Grandma's Garden ค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเนี่ยก็ search ได้นะคะ Grandma's Garden.BKK ค่ะลองไปหาดูขอบคุณเจเลอร์กับพีเจมากนะคะรู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าเขาไม่เคยออกรายการคู่กันเลยอันนี้เป็นแทบจะครั้งแรกเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณมากจริงๆแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่นะพีเจ
สัญญานะว่าจะกลับมาคุยกันอีกรอบนึง
ได้พี่
เอาเป็นเวอร์ชั่นแบบเติบโตแล้ว
อีกหน่อยเขาไม่มีคิวแล้ว
ให้มันรู้
ต้องคุยกับเขาที่บิลบอร์ดเท่านั้นค่ะ
ไปยืนคุยกับบิลบอร์ดอะเข้าใจปะ
เข้าใจเปล่าพลอยมึงอะใครเขาอยากรู้จักมึงหรือเปล่า
เอาอีกแล้วพูดกับพัดลมมันเป็นไรอย่าพูดกับพัดลมอีกแล้ว
โอ้
เราไม่ค่อยพูดครับเวลาอยู่บ้าน
แต่เวลาอยู่กับเพื่อนอะพีเจ
โอ้เยอะ
พูดเยอะ
มันดูซนแบบเงียบอะ
มันดูเนี่ยคนนี้ดูซ่าจริงๆพี่ดูออกต้องมีอะไรข้างใน
คือน่าจะเศร้าผมอะผมคิดว่านะสังเกตจากเวลาเขาคุยกับเพื่อนหรือว่าแก๊งที่เขา hang out ด้วยอะไรเงี้ยที่เชียงใหม่
ในหัวพีเจตอนนี้กำลังคิดนี่ขนาดไม่ค่อยได้เจอนะยังแอบได้ยินฟังเสียงโทรศัพท์ <laughs> เนี่ยในหัวมันคิดแล้ว